ดีครับมื้อนี้นี่มาเบิ่งหน้าเพิ่นเฮ็ดมองครับ เห็นบ่ ทุกคนนี่มอง คนริมน้ำเขาก็เฮ็ดมองแนวนี้ล่ะครับ เห็นบ่ นี่มองขายเพิ่น ขอเพิ่นเบิ่งแล้วล่ะขอเพิ่นจับเบิ่งแล้วล่ะ มอง เป็นมองเป็นขายเพิ่น เห็นบ่ครับ คนใดที่บ้านอยู่ติดแม่น้ำก็คงสิฮู้อยู่แล้วว่า มองขายเพิ่น มาไหล เพิ่นซื้อมา 2,700 ครับหัวเดียวนี่ บ่ครับ 2,700 ก็ถือว่าถูกอยู่เด้ครับ 2,700 เพราะว่าเขาเป็นมองห่างเนาะ ก็เป็นมองทีนี่ก็ประมาณ 3,500 4,500 5,000 นี่แหละ อันนี้เป็นมองห่าง มองห่าง14เซน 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 บ่ครับ บ่ นี่ มองเป็นมอง14เซนเด้นี่ บ่พุ่นเห็นบ่เห็นบ่พุ่น นี่ มองหัวเดียวมี3หน้าเด้ครับ หัวเดียวมี13มี3หน้า มี14เส้น อยู่ในหัวเดียวมี14เส้น แล้วก็ข้างในจะเป็น7เส้นนี่เด้อเห็นบ่ครับข้างนอกเห็นบ่นี่ หัวเดียวจะมีอยู่3หน้านี่เห็นบ่ นี่หน้าหนึ่งนี่ หน้านี่เป็น14เส้น แล้วกลางๆอีกกลางๆก็มีอีกเด้ กลางๆเป็น7เส้น7เส้นแล้วข้างนอกเป็นอีก14เส้นนี่หัวเดียวนี่มีอยู่3หน้า3หน้า มี14เส้น2หน้าแล้วก็7เส้นอีกหน้าหนึ่ง ความลึกของเขานั่น7เมตรครับ ลึก7เมตรเด้อนี่ ความลึกของมองนี่7เมตร มันซื้อมา 2,700 มองหัวเดียวมี3หน้าแต่มองในโทรศัพท์เห็นบ่ครับคงบ่เห็นหรอกเนาะมันบ่ค่อยชัด แต่ว่ามันมี3หน้าเด้นี่หัวเดียว มี14เส้นหน้าหนึ่ง แล้วก็7เส้นอีกหน้าหนึ่ง แล้วก็14เส้น14เส้นจะอยู่ข้างนอก2หน้าเด้อแต่ว่าในกลางๆมันจะมีเป็น7เส้น หัวเดียวจะมีอยู่3หน้า <coughs> บ่ นี่ ความลึกของมองเขาจะ ความลึกของมองนี่7เมตรครับ บ่7เมตร ราคา 2,700 7 เมตร พอซื้ออยู่ครับ ความยาวแห้งนี่แม่น้ำขนาดนี้เนี่ยสุดพอดีเลยเด้อครับ น้ำก็กว้างเติบอยู่แถวนี้ก็ได้นะฤดูแล้งนี่ก็ความกว้างประมาณ100 กว่าเมตรได้มั้งประมาณนี้ มองโดยสายตา100 กว่าๆนิดๆเนี่ยคงจะประมาณเกือบๆ200นี่ละ มองคือยังแคบก็บ่แคบปานใดเด้อประมาณ100 กว่าๆเกือบ200 เมตรเนาะกะเอาเนาะในสายตากะเอาประมาณนี้ละ มองไทยเพิ่นก็สิสุดๆพอดีนั่นละ บ่ครับนี่ ความลึกของเขานี่7 เมตรนี่ครับบ่ได้ตื้นๆนี่นะ น้ำลึกๆซ้ำหนึ่งนี่ทุ่นลอยอยู่บนฟ้าเซยเลยนั่น หัวเดียวนะมีอยู่3หน้า ปลาน้อยก็ติดปลาใหญ่ก็ติด ปลาใหญ่14 เส้นก็ติด ปลาขนาด7 เส้นก็ติด ติดทุกอย่าง อันนี้ก็ถือว่าบ่แพงเด้อนี่เพราะว่ามองเขาห่างเนาะ ถ้ามองหนาที่นะจังสมมติว่า4 เส้น มอง4 เส้นมาประกบกับ7 เส้น เอา7 เส้น2หน้าเนาะหน้าหลัง แล้วก็4 เส้นอยู่ข้างในถ้าความลึก7 เมตรนี่ก็โอ้ อันนั้นก็ประมาณ 4,500 5,000เด้อหัวหนึ่ง ถ้าความลึกประมาณ6 เมตร7 เมตรอันนี้มันก็ลึก7 เมตรเนาะ มองคือยังบ่ลึกแต่ลึกเนี่ยครับนี่7 เมตรพุ่นนี่ความลึกของเขา บ่ได้ตื้นๆนี่นะ ปลาผ่านมาติดทุกตัว เทื่อมันมาเนี่ยเพิ่นใส่มือหนึ่งสองมือเพิ่นก็ได้ทุนขึ้นแล้ว ใส่ถือจังหวะเวลามันเขาก็ได้ละ อย่างปลาบ่มีปลาบ่มานอีหลีก็4 มือ 5 มือเขาก็ได้ทุนคืนแล้ว 2,700 พอซื้ออยู่ครับ ผมก็อยากได้อยู่ จากหัวสองหัวนี่ หัวใดเด้อนี่ อีกจักหนึ่งนี่เดี๋ยว น้ำลดกว่านี้เขาไปไล่ข้าวเดียวก็ได้แล้วมือหนึ่งเทื่อมือหนึ่งเขาก็ได้แล้วมือละ1,500 2,000เขาก็ได้แล้วไปไล่ น้ำลึกๆนี่เขาไล่ข้าวเดียวได้แล้ว ได้ปลาจัก4-5 ตัวก็ได้แล้ว ปลาตัวใหญ่ๆนะ ก็ได้เป็นพันแล้ว พอมองเขาห่างเนาะ ทั้งปลาเนื้ออ่อนนี่ก็ราคาแพงเลยครับ พวกปลาเนื้ออ่อนพวกปลาปึงปลาไอ้หยัง ได้ดีอยู่ พอซื้ออยู่ครับ ผมก็เห็นแล้วผมก็อยากได้อยู่ เอาคนติดริมน้ำก็คงมีแบบนี้หมดแล้ววะเนาะน้ำโขง น้ำโขงน้ำซีอันนี้บ้านผมน้ำมูลเป็นแม่น้ำสายหน่อยๆเนาะ แต่ว่าป่าเขาก็ค่อนข้างหลายอยู่ นี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ไล่เด้อนี่ไว้ไล่ซำหนึ่งเดี๋ยวเขาไปไล่น้ำรถกูนี่ก็สิไปไล่แล้วนี่ ฟุกๆแน่ก็มือละพันกว่า1,500เขาก็ได้อยู่ ก็แล้วแต่ดวงเนาะ อย่างบ่ได้200-300เขาก็บ่พลาดอยู่แล้วล่ะแต่ส่วนหลายก็มีแต่500ขึ้นแล้วมือหนึ่งก็พอได้ ดีอยู่ คนในครอบครัวก็ปลูกผักปลูกหยังไปตืมกันกับผักกับหยังก็พอได้มีรายได้อยู่ บางคนก็ลงทุนหลายอีหลีเด้อครับบางคนก็ลงทุน 40,000 50,000 พุ่นเด้อ เขาหาปลา นั่นละคืออย่างผมเคยถ่ายให้เบิ่งเห็นบ่ครับนะ กองไว้นั่นมีแต่มองตะข่ายก็ในกองละ 4-5 หมื่นว่าเด้ครับบ่ได้ถูกๆเด้นะ กองหนึ่งกองหนึ่งเห็นบ่บุ มองไปบ่แม่นขยะเด้ครับเห็นบ่ กองละ 4-5 หมื่นเห็นบ่ครับคงเห็นหรือมั้งเนาะ แล้วผมก็เห็นบ่ ผมสิซูมให้เบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่เอ้ยซูมแนวใดซูมโทรศัพท์ซูมกล้องก็ได้ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ที่วางไว้ในเรือเขานะเรือลำน้อยๆนั่น โอ้ 3-4 หมื่นอยู่เด้ครับเนี่ยถุงปุ๋ยมีแต่ถุงปุ๋ยมองขายเขาเลยนะถุงปุ๋ยหนึ่งก็ มองเขาประมาณ 2-3 หัวนะหัวหนึ่งกับ ถุงปุ๋ยหนึ่งน่ะก็ประมาณนี่แหละ ตีไปซะหัวละ 4,000 เนาะเอาตีไปซะหัวละ 3,000 นะ เอาถุงปุ๋ยหนึ่งน่ะ3 หัวน่ะก็ประมาณ 10,000 แล้วเอา 9,000 บาทละคิดเบิ่งนะ เรือลำหนึ่งมันจากถุงปุ๋ยนะ เรือลำหนึ่ง5 6 7ถุงปุ๋ยนะคิดเป็นเงินเท่าใดนะมันบ่แม่นน้อยๆเลยครับเกือบแสนพุ่นติ 4-5 หมื่นบาทพุ่นที่เขาลงทุน แต่เขาก็ได้คืนไว้เนาะ ฟุกๆเนี่ยเขาก็ได้ไว้ก็แล้วแต่ดวงเนาะดวงคนก็บ่คือกันเนาะบางคนก็200 300มื้อหนึ่ง แบบพอเพียงบางคนก็ฟุกได้มื้อละพัน 1,500 2,000ก็แล้วแต่หมานไฟหมานมันเนาะของจังซี่ก็ว่ากันบ่ได้เนาะ แล้วแต่โชคชะตาหาปลาก็ได้ เขาก็ หาจากหลังฤดูปักดำหลังฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็ไปหากันเนาะเขาก็บ่ได้ยึดเป็นอาชีพโดยตรงดอก ยามเฮ็ดนาเขาก็ไปเฮ็ดนาใส่ปุ๋ยหว่านเข้าไปยามเก็บเกี่ยวเขาก็ไปเก็บเกี่ยว แล้วฤดูเก็บเกี่ยวก็มาหาปูหาปลาเป็นอาชีพเสริมเนาะ หาได้หลายเขาก็ขายแน่หาได้ดอยก็ไว้อยู่ไว้กิน จังซี่ละวิถีชีวิตคนริมน้ำเนาะก็ดีอยู่ได้อาชีพเสริมเฮาบ่ต้องไปรับจ้างต่างถิ่นอยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆเนาะ บ่ต้องไปเป็นขี้ข้าผู้ใด อิสระสบายดี มันก็ดีอยู่ครับผมก็ถือว่าดีอยู่ คืออย่างผมก็บ่ได้หาขายคือเขาผมหาพอแต่ได้อยู่ได้กิน <coughs> <coughs> พอจะได้อยู่ได้กิน <coughs> หลายๆผมก็แช่ตู้เย็นไว้ เห็นว่าหุ่นฟังหุ่นเขาก็ยามมองอยู่หุ่น เห็นบ่ครับมองเห็นบ่ไกลๆเขานั่งยามมองอยู่อันนั้นก็ใส่มองที เขาใส่มองป่ากล้วยครับเห็นเคยหูจักบ่ป่ากล้วย ปลาตัวกลมๆนะ กลมๆคล้ายๆลูกกล้วยนะแม่ครับ ปลาอันนั้นหนึ่งแซ่บแซ่บเด้อเอามาหมกเอามาหนึ่งนะแม่มาหมกนะแม่ หมกใส่หยวกกล้วยหมกใส่ปีกล้วยใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ผักอีตูเข้าไปนะโอ้ยแซ่บหลายเด้อครับ ปลากล้วยก็ได้เห็นว่าพยายามอยู่ อุ้ย เห็นบ่ อันนี้ก็พอซื้ออยู่ครับ 2,700 ถือว่าบ่แพงเด้อนี่ความลึก7 เมตร ที่ผมเคยไปถ่ายวิดีโอให้เบิ่งที่ผมเอาไม้ไผ่ไปยังน้ำให้เบิ่งเห็นบ่ครับ ที่ผมเอาไม้ไผ่ไปยังน้ำให้เบิ่งว่าน้ำลึก6 เมตร7 เมตรนี่ขนาดกลางเดือนมกราที่น้ำยังลึก6 เมตร7 เมตรอยู่ บางหม่องเนี่ยลึกฮอดเกือบ10 เมตรก็มีเด้ครับ มันก็เป็นแอ่งกระทะนะแม่ แต่ว่าเขาเก่งหลายไอ้ซุ่มบานแหเนาะมันก็เก่งคักเก่งแน่เถอะ ว่าแหติดกิ่งหมอกกิ่งไม้พากันมุดน้ำเสยโอ้ยก็เจ้าเก่งคักเก่งแน่เจ้า ผมเลยเงือดเพิ่นหลาย 6-7 เมตรเรามุดน้ำไปปลดกิ่งไม้เกาะแหเสยเลย เก่งแหง เป็นบ่ โอ้ยผมอยากได้หลายมองทรงตื่นบ่ตื่นนี่ครับความลึก7 เมตรผู้นี้ ปลาขนาด7 เส้นก็ติด ปลา14 เส้นก็ติด ได้ ฟุกยามฟุกนั้นก็ได้หอดมือละ 3,000 ก็มีเลยครับบางคนเขามันหมาน ก็ได้ของเขาอีหลีเด้ ปลาเนื้ออ่อนปลาก็ได้บ่หลายหรอกแต่ส่วนมากปลาก็ราคาแพงเนาะซุ่มปลาเนื้ออ่อนมีแต่กาปลาราคาแพงๆเด้ ปลาขาวว่าราคาบ่ค่อยแพงปานใดแล้วปลาเนื้ออ่อนได้บ่หลายแต่ว่าได้เงินเนาะมันเป็นเงินราคาก็สูง ได้อยู่ ลูกตะกั่วเขาก็ใส่ลูกตะกั่วแบบกลมๆครับเห็นบ่ บ่มีติดลูกบ่มีของลูกเลยลูกกลมๆนี่ หนักก็หนัก ลูกตะกั่วนี่โลละ100กว่าบ่ โลละ120 130นะลูกตะกั่วนี่ ถามเพิ่นเบิ่งเมื่อกี้เพิ่นว่าใส่มาจักกิโลลูกตะกั่วนี่5 กิโล5 กิโลก็โลละ120ทุกคน เอาตีไปโลละ120ก็ลูกตะกั่วจะซื้อก็600ทุกคนคิดเบิ่งไหม แล้วก็มองกับ มองทุนแล้วก็ข้าว เบ็ดเสร็จแล้วก็เพิ่นว่าทั้งหมดก็ประมาณเท่าไหร่ก็ 2,700 ก็ถือว่าก็พอซื้อใส่มีตังก็พอซื้อใส่มาเอาไว้หอดยามนั้นก็พอได้ตังค์เลยไปใส่มองใส่ขาย ก็พอได้อยู่ เห็นบ่ เบิ่งในเรือมาเต็มเลยมีแต่มองมีแต่ข่ายเขา หลายโพด เขากับมันเขาขยัน เขาก็ได้ บ่อันนี้เพิ่นเฮ็ดสิแล้วละ เพิ่นมาไล่ไว้ เพิ่นเพิ่งไปรับมา นี่หมู่เขายามขึ้นบ้านหมดละ เขาเอาปลาเอาหยังไปขายหมดละ เห็นบ่ มองขายในเรือเพิ่นเต็มไปหมดเลย บ่คือสมัยก่อนมองเขาก็ใส่มองราคา700-800มาหัวหนึ่ง700-800ทุกคนสมัยซุมื้อเขาบ่ใส่กันเนาะ มองหน้าเดียวนะแม ถ้ามอง4เส้นก็4เส้นอยู่หน้าเดียวแม มันก็บ่แพงหัวหนึ่งก็ประมาณ700-800เนาะก็แล้วแต่ความลึกความตื้นเนาะ แต่ความมันบ่ลึกปานใดลึกจักประมาณเมตรหนึ่งนี่ก็ราคาบ่แพงก็ประมาณ700 750เนาะ ถ้าลึกๆเนี่ยก็ คือจังลอยตาขึ้นไปหรือว่า อันนี้มันก็แพง ขึ้น800 900เนาะแต่ของ หน้าเพิ่นนี่มันเป็นมอง3หน้าเนาะ ว่าในหัวเดียวมันมี3หน้ามันมี14เส้น14เส้น2หน้าแล้วก็มี7เส้นอยู่ข้างในอีกหน้าหนึ่ง หัวเดียวมันมีอยู่3หน้าไหมมันก็เลยแพง ราคา 2,700 ก็ถือว่า อันนี้เนี่ยยามใดปลาก็คุ้มค่าอยู่ ความลึกก็ตั้ง7เมตรทุน ปลาน้อยปลาใหญ่ผ่านมาติดหมด ก็ดีอยู่สู่มือเขาก็พัฒนาขึ้นหลาย หาเงินหาทองกัน ไปใส่แต่มองคือสมัยโบราณมันก็ติดอยู่แต่ว่ามันก็บ่สู้มองอันนี้เนาะ มองอันนี้มัน แบบปลาน้อยปลาใหญ่มันก็ติดหมด อันนี้ถือว่าถูกเด้อทุกคนเพราะว่ามองเขาห่างเนาะ มันเป็นมอง14เซน แล้วก็มอง7เซน14เซน2หน้าแล้วก็7เซนหน้าเดียว นี่ถือว่าถูกเด้อถ้ามองทีก็นี่สมมติเรามอง4เส้นเอาหน้าหนึ่ง แล้วก็มอง7เส้นอีก2หน้านี่ประกบ ใกล้กันแต่ความลึก7เมตรคือกันโอ้อันนั้นแห่งทีแห่งแพงเลยครับ ประมาณหุ่นละ 4,000 5,000เราหัวเดียวทุกคน คิดดูนะ ก็ถือว่าเขาก็ลงทุนคักคือกันเด้บ่แม่นว่าเขาบ่ลงทุน เรื่องว่าในเรือน่ะเรือลำหนึ่งนะ เห็นบ่ ทุกคนสังเกตเบิ่งดีๆเนี่ยเรือลำหนึ่งก็จะมีถุงปุ๋ยเนี่ย4-5ถุงปุ๋ย6ถุงปุ๋ยบางคนก็7ถุงปุ๋ยเด้ มีแต่ถุงใส่ม่วงใส่ข่ายเอาดิทุกคนนะ ถุงปุ๋ยหนึ่งอย่างหลายเขาก็มีม่วงมีขายอยู่ประมาณ3หัวเอาทุกคนคิดว่าหัวละ 3,000 หัวละ 3,000 กับ 9,000 เอาทุกคนคิดเบิ่งมา แม่นบอกครับ หมดว่าเฮือลำหนึ่งมีอยู่หาถุงปุ๋ยแล้วทุกคนคิดเบิ่งแม่ หาถุงปุ๋ยมันก็เกือบ 50,000 แล้วแม่นบ่ล่ะทุกคนมันบ่แม่นน้อยเด้อ เขาลงทุนไว้ เขาลงทุนแต่ละคน แล้วเขาได้เขาก็คุ้มค่าเนาะ เขาไปใส่ 3-4 มือเขาก็คุ้มค่าแล้วเขาก็ได้ทุนคืนนะบางเทื่อเขาฟุกๆก็แล้วแต่ดวง ก็ถือว่าดีอยู่ ความมันความขยัน พอได้อยู่ได้กินอยู่ บ่ เห็นบ่ หน้าเพิ่นก็มานั่ง พิงแดดเซยริมน้ำ มีแฮง มื้อนี้อากาศค่อนข้างเย็นเนี่ยกลับมานั่งพิงแดดเล่นเซยอยู่นี่ก็หลาย ผมก็พาเพื่อนๆมาชมนี่ละวิวริมน้ำนี่ มาเบิ่งเขาใส่มองใส่ข่ายกัน เขาก็ขึ้นบ้านหมดแล้วล่ะเอาปลาไปขายไปอย่างแน่ก็เหลือบ่กี่คนนะ น่าเหลือน้องคนหนึ่งเพิ่นกำลังกู่มองทีอยู่ ปลาติดหลายเพิ่นก็เอาไปให้ลูกเมียมันปลดอยู่เฮือน ปลามองทีเนาะมันปลดยาก ปลดในน้ำแช่น้ำโดนหลายมันจะเป็นตะคริวเขาก็ไปปลดอยู่เฮือน เป็นมองปลากล้วยทุกคน มองปลากล้วยปลากล้วยน่ะก็ราคาสูงนะทุกคนปลากล้วยปลาตัวกลมๆส่ำนิ้วก้อยนะแม่ ผมเคยเอาไปหมกกินนะแซ่บแซ่บใส่ผักอีตูนะแม่ ใส่ผักอีตูนะแซ่บหลายเด้อ ปลากล้วย แซ่บหลาย
โทรหาพวกดี มาซ่อนป้าเต็มปุด
มันมาแล้วเมื่อกี้นะ
ฮะ
มันขี่มอเตอร์ไซค์มาฮอดตลาดแล้วกัน มันขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ป้ามันก็หน่อยๆมันเลาะอยู่ตรงนี้ไม่อยากออก
มันบ่เอาดอก
แล้ว
บักดีมันมาแล้วเมื่อกี้นะ
ไป
มันมาแล้วเมื่อกี้นะ
เขาบอกหัน
โอ้มันขี่รถอยู่ฟังคุณเมื่อกี้มันขี่รถมันไปยามนกมาแล้วมันเอาวงไปใส่นกไว้เมื่อวานนี่
ได้บ่เนาะ
มันปั้นนี่มันฮอดบ้านหรอมั้งมันขี่รถวนขึ้นไปสะพานนู่นไป
อันนี้ถามมันเบิ่งได้บ่ล่ะ
สงสัยมันได้แล้วมันเอานกไปเก็บไว้แล้วแล้วมันสำนึกมันสิเอาเหยื่อมาให้ไก่มันตัว
แหละ
พูดเห็นมันขี่รถฟังพุ่นเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์พูด ฮอดตลาดแล้วมันนี่ตอนนั้นมันเอานกไปไว้บ้านมันสิเอา มันสิขับรถลงมานี่ละมันสิเอา เขามาให้ไก่มันนั่นล่ะเดี๋ยวถามมันเบิ่งแล้วมันก็ลงมาเดี๋ยวนี้ละ
ไปไทยในอันนี้สิ
โอ้ยนี่เบิ่งวิวทิวทัศน์แถวนี้ละ เห็นว่าดอกบัวไปปลูกไว้งามบ่
รอบบอกไอ้ก็ ที่ว่าบุบุ
ทุกคน ก็ดีเนาะหวานติดริมน้ำก็ดีอยู่แดดร้อนเฮาแล้วฤดูเก็บเกี่ยวแล้วฤดูปักดำเขาก็มานั่งเล่นแถวนี้ก็ดีอยู่ เนาะแต่ส่วนมากเขาก็บ่ค่อยนั่งกันเนาะเขาก็บ่ค่อยลงมานั่งกันปานใดดอกเพราะว่าคนในหมู่บ้านเขาหลังฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็ออกไปสวนกันแหมทุกคน ไปออกกำลังกายอยู่สวนไหมไปปลูกผักไปดึงหญ้าดึงหยังก็ ถือว่าเขาได้ออกกำลังกายไปในโตร้อนไปในโตเนาะเขาบ่ต้องมาพิงแดดเลย เขาก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนเขาก็ได้ไป ได้หมากได้ผลพร้อมเนาะก็ได้ผักได้หยังมาขายมา ต้มมาแกงกินคือผมเคยไปถ่ายเบิ่งแล้ว ก็ปลูกมีสารพัดสารเพแล้วปลูกทุกอย่างที่กินได้ เขาก็ปลูกเขาก็เลยบ่มีคนมาเดินพิงแดดพิงหยังปานใด ตามหลักแล้วนี่มันก็น่าพิงแดดอยู่ <coughs> ส่วนหลายก็มีแต่คนในตัวเมืองแล้วอยู่ในตลาดทั้งๆจะเป็นตลาด เขาก็จะมาแต่ช่วงตี 4 ตี 5ละเขาจะมาแล่นออกกำลังกายกันนำขอบตลิ่งนี่ แต่คนในหมู่บ้านแท้ๆแถวนี้เขาก็บ่แล่นกันดอกส่วนมากเขาก็ไปออกกำลังกายก็อีกรูปแบบหนึ่งเนาะ เขาก็ไปหดผักหดสวนก็ถือว่าร้อนไปในโตเนาะเขาก็ได้ผลประโยชน์นำเนาะ ได้ผักได้แนวอยู่แนวกินพร้อม คนในเมืองส่วนหลายเขาก็บ่ได้ปลูกผักปลูกหยังแม่นบ่ครับ ส่วนมากเขาก็ค้าขายกันอยู่แล้วเขาก็บ่ได้ไปหดผักหดสวนเขาก็มาเรียนออกกำลังกายจั่งซี้ล่ะ แต่คนในหมู่บ้านเขาก็บ่ได้อันนี้ เขาก็ไปปลูกผักปลูกหยังไป เขาก็ถือว่าเขาได้ออกกำลังกายไปในตัวไปเขาก็ได้ผลประโยชน์นำได้ผักได้หยังขายตลาดไป เห็นบ่โอ้ย เห็นบ่วิวทิวทัศน์ ชมมื้อใดก็สวยมื้อนั้นคือเก่าแม่นบ่ทุกคน นี่ล่ะเมื่อกี้ก็พาเบิ่งมองเบิ่งข่ายละ ผมก็อยากได้จักสองหัวอยู่นะหัวละจัก 2,000 ประมาณ 3,000 อยากได้จักสองหัวอยู่จัก 6,000 บาทเอาไว้ใส่ ความลึกจัก7 เมตร 7 เมตร คือจั่งผมถ่ายเบิ่งไว้ผมอยากได้จักสองหัวอยู่ จัก7 เมตรผมบ่เอามองห่างคือเพิ่นดอก ผมเอาจัก4 เส้นกับ7 เส้นน่ะนะ7 เส้นสองหน้าแล้วก็4 เส้นหน้าหนึ่งประกบใส่กัน ได้ราคาจะบ่เกิน 3,500 แล้ววะมองที สองหัวก็เอาตีไปซะ 7,000 บาท ได้บ่ไหวยกสองหัวนี่สบายใจแล้วของผมก็มีอยู่มีแต่มองหน้าเดียวแล้วทุกคน เป็นมองแบบมองโบราณนะมองหน้าเดียวมอง4 เส้น5 เส้น6 เส้น7 เส้นนะมันเป็นมองหน้าเดียวแต่มันก็บ่ทันสมัยคือมองเขาสู้มือเนาะมองเขาน่ะลึกก็ลึก ความลึกน่ะ 6-7 เมตรมายาวก็ยาวนะ เวลาเขาได้ปลาเนาะก็คุ้มค่าเลย ส่วนมื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ